엉덩 흰
다
네.
고
코도
이렇게
음.
고 여기까지 이렇게
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ เป็นแม่บ้านลูกสามทำช่อง YouTube อยู่ไปเทเกานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Loop Plastic Surgery นะ วันนี้จะมาปรึกษาแก้จมูกกับคุณหมออยู่นะคะ ทำไมถึงเลือกทำกับคุณหมอยูนะคะ เพราะว่าเห็นรีวิวนะคะ จากเพจศัลยกรรม Korea Surgery TH นะคะ ของคุณแหม่มแล้วก็คุณนุกนิกนะคะ เห็นแบบว่าคุณหมอยูนทำสวยเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ
อืม อืม
ก็เลยอยากจะทำที่นี่นะ ทำไมถึงอยากทำศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเคยทำมาแล้วจมูกทรงแบบว่าไม่ค่อยสวยมาก แล้วก็มันยังงุ้มๆอยู่นะคะ ก็เลยแบบอยากที่จะแบบว่าแก้จมูกนะคะที่เกาหลี คุณหมอแนะนำให้ ทำจมูกนะคะ แล้วก็ทำตาสองชั้นให้มันดูสดใสมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็อยากที่จะแบบแก้จมูกเก่าด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยโด่งมาก แล้วก็มันงุ้มตรงปลายนะคะ
อืม